สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ยุโรป เยอรมันพี่น้อง แล้วคุณแม่สิพาย่างสวนมันพี่น้อง สวนมันอยู่ที่นี่เขาเฮ็ดวิธีใดพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ ฝนมันตก มันนี่ก็จะบ่ค่อยขึ้นเท่าใดดอกพี่น้อง ดินมันเป็นดินทรายพี่น้องค่ะ แต่สวนมันพี่น้องเอ้ย สวนมัน ดินนี่มันเป็นดินทราย มันปลูกหยังก็จะบ่ค่อยขึ้น ปลูกทุเรียนก็บ่ค่อยขึ้นพี่น้อง แต่ว่าเขาก็จะเอาพวกที่ว่าขี้ไก่ใส่พี่น้องเนาะ ปุ๋ยใส่ ถ้าว่าบ่แม่นปุ๋ย ถ้าว่าบ่มีขี้ไก่ใส่ มันก็จะบ่เป็นหัว นี่ก็คือเกษตรกรในชุมชนหมู่บ้านหลักๆ เขาก็จะสิมีพวกนี่ล่ะพี่น้อง รายได้ของเขาก็จากนา จากสวนยางนะคะ สวนยางแล้วก็จะเป็นไร่มันเนาะพี่น้องเนาะ ไร่มันสุดสายตาพี่น้อง ของอันนี้ของไผติพี่น้อง ของอันญาตินี่ล่ะพี่น้อง ของญาติของพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะ สิให้พี่น้องเบิ่ง มันคือกันบ่กับบ้านพี่บ้านน้อง มันบ่ค่อยใหญ่เด้พี่น้องนี่ นี่ มันบ่ค่อยได้ผลเท่าใดดอกพี่น้อง ดุ่มดุ่นดอนดอน มันดินทรายนี่ล่ะ ถ้าปุ๋ยปีหนึ่งแม่นบ่คะ ปีหนึ่งเฮาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสอบหนึ่งเท่าใดพี่น้อง เขาจะปุ๋ยสอบหนึ่งเป็นพันเนาะ หัวปุ๋ยน่ะ เป็นพัน เฮามาใส่เนี่ย เฮาสิ เวลาเอามันไปขายนะ เฮาก็สิหักค่าปุ๋ย ก็สิได้ปีหนึ่ง 20,000 30,000 พี่น้องนี่ เกษตรกรที่เขามีรายได้จุนเจือครอบครัว เป็นหยังเกษตรกรจั่งมีรายได้ส่ำนั้นติพี่น้อง เพราะว่าค่าปุ๋ยมันแพงนี่พี่น้องค่ะ นี่มันบ่ได้ขึ้นเด้พี่น้อง ต้นติล่ะ ต้นเท่านี้ มันบ้านพี่บ้านน้องเป็นคือกันบ่ มันดินทรายสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ติล่ะพี่น้อง แนมเบิ่งคือจั่งสิงามๆ บ่ค่อยขึ้นเท่าใดดอกพี่น้องค่ะ เห็นตะวันก่อนใครในสยามมาแล้วพี่น้องค่ะ นี่ ตะเว็นขึ้นพี่น้อง เบิ่งสวนมันไป เบิ่งบ่ธรรมชาติไปนำพี่น้อง รายได้จากเกษตรกรก็บ่ได้ได้ว่าสิร่ำสิรวย เพราะว่าป่ามันนี่พี่น้อง ได้มั่งเสียมั่งตาย บางต้นก็ตายไป พี่น้อง อย่างเช่นต้นนี้นี่ มันบ่ใหญ่จั่งซี้นะ มันก็บ่มีรายได้จุนเจือเท่าใดแหละ ปุ๋ยก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเกษตรจะว่าสวนมันมักหลาย สิมีรายได้หลาย บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ นะคะ แสงอาทิตย์กำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้นเด้พี่น้อง ตอนนี้เวลาติพี่น้อง 6 โมงค่ะ 6 โมงเช้า บรรยากาศ 6 โมงเช้า ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้าสวนนำกันเด้อพี่น้อง กะท้ายบ้านเนาะ ได้ยินบ่ หมาเห่าในหมู่บ้าน บ้านอยู่นี่ก็ประมาณ 100 หลังคาค่ะ พาย่างถิ่นอีสาน บ้านเกิด เบิ่งยอดมันไปนำพี่น้อง มันดินทรายเนาะ กะคุณแม่ลูกสี่กะ คลิปนี้กะให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งสวนมันไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางพี้เขาบ่ทันได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหยังพี่น้อง บ่ทันได้มีหยังเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะว่าเขากำลังลงมือเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะ เกี่ยว กำลังดำหว่านข้าว บางคนกำลังไถนาเนาะพี่น้องเนาะ บางคนกะหว่านข้าวอยู่เนาะค่ะเนาะ ดำนาอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันมีผลผลิต ช่วงนี้เขาจะมีแต่รายจ่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่าปุ๋ยเด้อพี่น้อง นี่ค่าปุ๋ยหยัง ค่าปุ๋ยใส่มันนี่ล่ะพี่น้องนี่ ใส่มัน ค่าแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ซอยบ่ไหว แฮงเจ้าของมาเฮ็ดนี่บ่ไหว ก็จ้างแรงงานมาซอย มันตาย บางต้นมันก็ตาย บ่แม่นมันใหญ่เบิดดอกพี่น้องนี่มันตาย เขาก็มีแต่รายจ่าย รายได้ก็บ่มีทางเข้าเด้ เกษตร มันสิมีเข้ามาแต่ไส เพราะว่าปลูกมันลงไปก็ซื้อปุ๋ยได้เด้พี่น้อง ค่าไถได้เด้พี่น้อง บ่ได้ง่ายๆ เด้ ปลูกลงไปก็ค่าไถแน่ ค่าปุ๋ยแน่ ค่าอันใดอีกบาดนี้ ค่าแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง บ่แม่นสิได้ง่ายๆ ก็ต้องใช้เวลาลงทุนเป็นปีอีก กว่าสิเก็บเกี่ยวได้ปีหนึ่งประมาณ 30,000 อย่างคุณแม่ลูกสี่ให้เขาเช่าเนาะ เช่าที่ดิน 20 ไร่ก็ให้เขาเช่าปีหนึ่ง ไร่ละ 1,300 พี่น้องค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าแปลงนี้มันบ่แม่นแปลงของคุณแม่ มันไป มันไกลเกินพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ ขอบคุณค่ะ